สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายจอยที่มารีวิวสวนจ้า แล้วเบิ่งบักแซงยายจอยจ้า อันนี้บักทั่วจ้า อันนั้นข้างหลังบักแตงจ้า
พาไปเบิ่งดู
ถ้าไปดุงมาเบิ่งบักแซงจ้า
โอ๊ยตายละ <laughs>
แล้วพ่อบักแซงยายจอยจ้า นี่ก็บักแซงจ้า นี่ก็บักทั่วจ้า ฝนตก อันนี้ก็บักทั่วจ้าพี่มาพี่มาพี่มาป้าบักแตงแล้ว อันนี้ก็บักแตงยายจอยจ้าดกดกจ้ายังบ่เถอะจ้า มีทุกอย่างจ้าอันนี้บักแตงบักแตงยายจอยจ้า อันนี้ก็บักขามหวานจ้า อันนี้บักขามหวานนะจ้าเด้อใส่หน่วยมันอยู่ใส่ละ นี่บักขามหวานจ้า อันไปที่น้ำท่วม อันนี้น้ำท่วมจ้า อันนี้น้ำท่วมสวนยายจอยบ่ท่วมดอกจ้าอยู่รอบบริเวณสวนจ้า ไปคุณอีกไปพี่มาพี่อีก อันทั้งนี้ก็บักทั่วคือกันละจ้า อันทั้งนี้ก็คำเทศหวานจ้า อันทั้งนี้ก็กล้วยจ้าหน้าบ้านจ้า อันทั้งนี้ก็น้ำล้างผักจ้า อันทั้งนี้ก็บักข้าวจ้า มาได้จ้าเด้อบักข้าวจ้า ครับพี่ ก็ไปข้าวน้ำท่วมดิ
พาไปติ
อันนี้ก็บักพริกจ้า บักพริกยายจอยผักบุ้งหวานจ้า อันนี้ก็ผักบุ้งจ้า จ้า อันนี้ผักบุ้งน้ำท่วมยายจอยไหมจ้าเนี่ย ผักบุ้งน้ำท่วมกระล้องกระแหลงอยู่นี่ละจ้า อันนี้น้ำท่วมผักบุ้งยายจอยกระล้องกระแหลงจ้าหอมจ้า อันนี้ก็ หอมจ้าน้ำท่วม ได้ยินไป อันนี้ก็ส้มโอจ้ากำลังจิออกลูกแล้วจ้า อันนี้ป้าบักแดงไปทางคุณบ่ ไปทางป้า มาทางพี่อีก ทางพี่บักแตงจ้า บักแตงยายจอยจ้า ทางคุณแม่น้ำท่วมจ้า อันนี้ก็อ่างล้างผักจ้า อันนี้น้ำจ้าน้ำท่วมจ้า น้ำท่วมอยู่บริเวณบ้านยายจอยวิวงามงามสวยสวยจ้าเห็นบ่ มีกล้วยมีบักม่วงมีบักขามหวานมีกอไผ่จ้าไผ่หวกไผ่หวานจ้า ยายจอยปลูกทุกอย่างนะจ้า ปลูกเบิดทุกอย่างจ้าพอได้อยู่ได้กินจ้า บ่รวยดอกจ้าพอได้กินพอเศรษฐกิจพอเพียงจ้า มาได้จ้าเด้อแฟนเพลงยายจอยแฟน ยายจอยฟังเพลงประจำเลยติดแฟนเพลงจ้าอันแฟนเฟซบุ๊กเต ตากล้องแฟนเฟซบุ๊กมาเด้อมาเยี่ยมเด้อจ้า สิเก็บบักแฟงให้ไปแกงปลาจ้าเก็บบักทั่วไปให้ตำสมจ้า บักข้าวก็ได้กินจ้า มาได้จ้าเด้อ อันนี้บักม่วงก็แรดยามนั้นมันก็แรดดกขนาดได้จ้ามันแรดเนาะนี่มันเศร้าแรดแล้วจ้ามันเศร้าเป็นหน่วยแล้ว อันนี้ม่วงแรดเนี่ยมันแรดมันก็ดกเต็มเลยจ้า มาได้จ้า อันนี้กอไผ่หวานยายจอยจ้าเบิ่งออกนอจ้า มีน้ำรอบเลยจ้า สวยป่ะจ้า แล้วเบิ่งกอไผ่หวานมันออกหลายแล้วกินจนอิ่มแล้วจ้า นี่มันก็ออกใหม่เลยจ้า
มันคือใหญ่แหละ
ใหญ่ก็มาหน่อยไผ่หวานไหมจ้ะว่าน้ำบริเวณรอบอู้สวยงามหลายจ้า วิวดีดีจ้า มีปลาจ้าปลาก็มีจ้ากระดิ่งกระดิ่งอยู่หลายหลายจ้าเต้นกระเด้วกระเด้วอยู่จ้าปลาก็หลายจ้า มาได้จ้ามาเที่ยวเด้อ คุณติเพิ่นอยู่ประเทศนอกคุณเตะแฟนเพจได้อะอยู่ประเทศนอกว่าได้จ้าประเทศที่นิวซีแลนด์ดิจ้ามีทุกหม่องมาทุกหม่องได้จ้าประเทศญี่ปุ่นประเทศอเมริกาแฟนเพจยายจอยมาได้จ้ามีทุกหม่องทั่วประเทศทั่วโลกเลยจ้ามาจ้ามีแต่แนวกินบ่อึดบ่อยาก
ยายจอยทำอะไร
โอ้ยโกยโกยขยะน้ำท่วมบ้านยายจอยแล้ว มาโกยซอยแน่ แฟนเพจบอกมาโกยซอยน้ำท่วมบ้านยายจอยแล้วจ้าอันนี้ป้าบักเขียบป้าบักกล้วยป้าทางหลังบ้านจ้า น้ำท่วมจ้า อันนี้หลังบ้านนะจ้าอันนี้กล้วยอันนี้ผักขี้เหล็กอันนี้บักยี่หุ่งอันนี้บักกอ ค่ะลิ้นฟ้าบักยังกับบักลิ้นฟ้า จ้ะ อันนี้หลังบ้านจ้า ยายจอยผักขี้เหล็กก็หลายหลายงามงามปลูกกินเองนะจ้าบ่ต้องไปซื้อเพิ่นแจกผักขี้เหล็กกินจ้าเพียเพียเต็มอยู่ ผักขี้เหล็กมาเอาได้อจ้าไปแจงเด้อว่าหลายหลายยายจอยปลูกทุกอย่างเลยจ้า ผักขี้เหล็กป้าด งามแท้วะ ปลูกไว้ทุกอันทุกอย่างเลยยายจอยจ้า ทั้งน้ำด้วยพุ่นน่ะไหลตามตามอยู่โอ้ อ่อนซ้อนไหล อ่อนซ้อนน้ำโอ้โห น้ำท่วมตามท่วมหลังบ้านจ้า จ้า ท่วมมาเบิดเลย ว่า ต้นขนุนจ้าอันนี้ขนุน อันนี้บักนาวยายจอยต้นหลังบ้านจ้า ต้นน้ำท่วมอันนี้ขนุนจ้ากำลังจะออกหน่วย อันนี้ก็ขนุนจ้า นาวแล้วก็ขนุน อันนี้เฮ็ดหญ้าผู้เดียวก็ได้แล้วจ้า มันยากหลายทั้งไปหน้า อันนี้ก็ละมุดจ้าโอ้ละมุดโอ้ดกต้นนี้ โอ้ดูละมุดยายจ่อยที่ดกมากเลยจ้ะ ละมุดก็ดกมากเลยน้ำท่วมเลยจ้าพี่ดกมากเลย ว่าดกมากเลยจ้าเห็นไหมขวดละมุดยายจ่อยดกมากเลย ดกมากเลย น้ำก็ท่วมเต็มไปหมดเลย น้ำท่วม ละมุดก็น้ำท่วมมะกรูดขายพอได้ซื้อปลาทูให้แมวอยู่จ้า มะกรูดก็ขายประจำทุกอาทิตย์จ้ามะกรูดมะกรูด อยู่ที่นาก็มีอยู่ที่บ้านก็มีเก็บขายประจำพอได้ซื้อปลาทูกินจ้า อันนี้ก็มะกอกน้ำจ้า มันหมด เดี๋ยวมันก็มาจ้าตอนนี้มันกำลัง พักฟื้นอยู่จ้าน้ำท่วมมันพักฟื้นอยู่เดี๋ยวมันก็มาจ้าลูกมันเดี๋ยวมันก็มา โอ๊ย มันดีเนาะตามยายจ่อยมาดูหน้าบ้านจ้า ตามมาเลยวันนี้ยายจ่อยรีวิวโอ้ยบักพร้าวจ้าบักพร้าว นี่บักพร้าวยายจ่อยจ้าน้ำท่วมแล้ว ขนุนดูขนุนดิ อันนี้ขนุนยายจ่อยจ้าดกมากเลย เห็นไหม ดกมากเลยจ้าอุ้ยสะอ่อน มะพร้าวจ้า เอามะพร้าวจ้าดกมากเหมือนกัน ดกมากเลยจ้ามะพร้าวยายจ่อยโอ้ยมะขาจะอมจ้า อันนี้ชายดงโอ้ยน้ำท่วมมากกว่าเราต้นนี้ ช่วงนี้ก็มันพักฟื้นมันพักเดี๋ยวมันก็แลกใหม่มาเองเหรอ เดือนไหนว่ามันแลกมา
โอ้ยหมองนี่น้ำเย็นเย็น
โอ้ อันนี้มะพร้าว มะพร้าวยายจ่อย
โอ้ย
ดกมากเลย กินทั้งปี กินทั้งปีนั่นแหละยายจ่อยไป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 อันนี้หน้าบ้านจ้ะ แม่
ไปนำ
ว่านบางหันเขาเอาเหรอเนาะ
เอาแล้ว
เอามะนาวยังไม่ได้เอาด้วยหรอ แม่ มารีวิวสวนจ้ามารีวิวสวน
รีวิวไปว่าอะไร
ไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องไม่ได้เรียนสูง เรียนแค่ต่ำๆนี่หอมน้ำท่วมนี่แค่ก่อน อันนี้มะนาวจ้ะ อันนี้มะนาวหน้าบ้านจ้ะดกมากเหมือนกัน ดกมากนี่รุ่น3รุ่น4รุ่นอะไรไม่รู้มันเป็นตลอดปียันเห็นไหมเนี่ย เป็นทั้งปีเลยเป็นทั้งปีเนี่ย เป็นทั้งปีกินทั้งปีเนี่ยเนี่ยมันจะแล้วก็รุ่นนี้หมดออกดอกเป็นทั้งตลอดปี ว่า เป็นทั้งปีเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมาพี่ดู ตากล้องดูดิว่ามันเป็นทั้งปีอะ มะนาวยายจ่อยเป็นทั้งปีตลอดปีมี6ต้น6ต้นหลังบ้าน2หน้าบ้าน3จ้ะ1 2 3 4หน้าบ้าน4หลังบ้าน2เป็น6ต้นจ้ะเห็นไหม กินทั้งปี ต้องแจก แจกด้วยกินไปด้วยขายไปเน่เพราะได้ซื้อปลาทูก็เอาจ้า ซื้อปลาทูมาปน แม่ ไปหน้าบ้านเลยจ้าไปหน้าบ้านเลยบัดนี้อันนี้รีวิวเอานี่ป้าผักกะเพราจ้า เมื่อวานนี้ลืมเอาผักกะเพราเนี่ยอยากกินผักกะเพราก็มาเก็บได้มาเด้อจ้ามาเก็บเอาเด้อบ่ได้หวงจ้า บ่ได้หวงใบกะเพราเยอะแยะ ไปหน้าบ้านก่อน อันนี้ก็หน้าบ้านอันนี้ก็ดอกไม้ สวยไหมนี่ดอกไม้ยายจอย ดอกไม้ก็มีปลูกทุกอย่าง ยายจอยปลูกทุกอย่าง ดูโอ้ยน้ำเนาะ โอ้ย อันนี้ใบแมงลักจ้ะใบแมงลักแมงลักยายจอยหน้าบ้านมาเก็บไปใช้แกงได้จ้ะเด้อยายจอยปลูกทุกอย่างเลยจ้า จ้ะ แมงลัก มีปลาบ้าง มันมีแต่ เนี่ย ทั้งสวนทั้งน้ำ อันนี้ก็ดอกดาวเรือง ดอกไม้ก็ปลูกก็ได้ไหว้พระไหว้พระประจำเนี่ยดอกไม้ โอ้ ท่วมมาหอดปีแล้ว ดอกไม้บ่ท่วมดอกจ้ากำลังสิท่วมอยู่เต็มถนนอยู่คนตากล้องเอาไปดูดิ เดี๋ยวเลยดอกไม้ นี่ดอกไม้ยายจอยหน้าบ้านดูดินี่ดอกดาวเรืองสวยสวย เว้ยว่ะ ตากล้องดูดิ โอ้ตัว งามแต่ว่า ต้องเอาปักหูสักหน่อยสิ เป็นคนปลูกดอกไม้ต้องเอาดอกไม้ปักหู เนี่ย อันนี้ก็ขี้เหล็ก ปลูกทุกอย่างเลยยายจอยอ่ะรู้จักยายจอยผักบุ้งหวานไหม ผักบุ้งมัน ถ้าเวลาผัดก็เอาน้ำตาลใส่เยอะๆด้วยจ้าเด้อมันจะได้หวานจ้ะ ถ้าไม่ใส่น้ำตาลเยอะมันไม่หวานนะจ้ะ ฉายาผักบุ้งหวานเฉยๆต้องเอาน้ำตาลใส่เยอะๆใส่หลายๆนะจ้ะเด้อเอาน้ำตาลใส่หลายๆ
ไม่
เข้ามาโอ้น่ากลัวหน้าบ้าน โอ้ น่ะน่ะ สวยงามเลย เต็มแล้วเตี๋ย เจ๊ไปกอยจะว่ามันใหญ่ข้างมือคน <laughs> ไปกอยอยู่ข้างมือวัน
เป็นเจวะ
เป็นเจ๊ <laughs> เจ๊พุ่นนะมาเจ๊กำลังทำงานสวนพุ่น เจ๊ไปกอยเครื่องมือ เต็มแล้ววะ เต็ม เอาท่านเต็มมันปะ ไหลปะ
อืมเหม็น
ว่ามันจะอันดินอันตะแกะ ดินมันจะพังลงมันบ่ไหล เอาออกมาแล้วเจ๊เอาออกมาแล้ว ฮะ
บ่มีเวียกหารถขี่รถนั่นครับ
เอากระสะออนน้ำบ่ค่อยพอบ่ค่อยเห็นเป็น
นั่นไปได้
บ่พอน้ำหลายปีแล้วเลยสะออน
ก็แล้วแต่ปีเฮานั่นพุ่นแล้ว
โอ้ยจะปีไหนกูหลายปีแล้ว ถ้าปีบุญเอาบุญบังไฟบุญ
คุณบังไฟซะบัดนี้
บุญบังไฟน้ำเต็มทงด้วยน่ะ ถ้าปีพุ่นลาหัวก็พ่ออีก
ทางไงก็ตื้อๆขี้เหรียญก็ได้
เดี๋ยวอันนี้หน้าบ้านจ้ะอันนี้หน้าบ้านยายจ่อยน้ำท่วมร่อง อันนี้หน้าบ้านจ้ะ เนี่ยฟ้ากล้วยหน้าบ้าน อันนี้ถนนมันทำไม่ไหวคนเดียว มันไม่รู้คนหนึ่งก็พิการคนหนึ่งก็อู้ไปเลยนี่เอาจนหนึ่ง พวกหลวงมาตัดคนตัดให้ซ้ำนี่แหละมันก็ตัดหลาย โอ้ อันนี้ก็น้ำไหลปากท่อจ้า ปากท่อไม่ใช่ปากท่อธนบุรีเด้อันนี้ปากท่อบ้านยายจ่อยจ้าปากท่อธนบุรี อันนี้ปากช่องยายจ่อยนี่ปากมีช่องมีท่อ3ท่อ4ท่อเนี่ยนี่ปากช่องท่อยายจ่อยนี่นั่นป่าผักกระถินยายจ่อย น้ำท่วมดูที่หน้าบ้านสวยสวย ปากท่อยายจ่อยไม่ใช่ปากท่อธนบุรี สดชื่น สวยงามมากเลยบ้านตะวาด กล้วยกัน สวยงามมากเลยคือ เขาพ่อตายนุ่มหมักกระถินดอกหลวงยายบ่ไม่เก็บเอามัน โอ้ อันนี้ก็ผักกระถินจ้าบ้านยายจ่อยก็มีทุกอย่างอันนี้นะบ้านจ้า กระถินหน้าบ้านยายจ่อยนั่นแหละ ยายจ่อยนี่มีไม่อด มีผักทุกอย่างใครอยากกินก็มาเก็บได้นี่ของยายจ่อยไม่หวงหรอก ไม่หวงไม่หวง มาเก็บไปกินได้เลย พกหลายพอได้ตายอาจารย์คนนี้ตาย ก็อาบจ้ะ โอ้ผักกระถินยายจ่อยก็อยู่กับถนนน่ะ บ้านยายจ่อยอยู่กับถนนน่ะผักก็เยอะ ในบ้านก็มีแต่ผักนอกบ้านก็มีแต่ผัก ผักกระถินด้วยเนี่ยอายุยืนยาวใครกินเนี่ย วันนี้ยายจ้อยที่ขายบักมี่แล้วจ้าบักมี่ก็คือบักขนุนนะจ้าหูจักบ่จ้าภาษาลาวบักมี่ภาษาไทยกับบักขนุนพวกบักมี่อยู่พุ่นบักขนุนอยู่พุ่นมานี่กิโลมาตั้งไว้นี่ที่ขายจ้าเพิ่นมาซื้อแล้วจ้า ขายไปซื้อเพราะได้ปลาทูมากินเห็นเพิ่นมาเห็นถนนเลย ตัดออก
มันเกิดผลเขาอีกบ้างเลยล่ะ
ครับอันนี้งาเพชรไปแล้ว
บ่ว่า
หัวไม่ยีสีเราเลาะเบื้องพ่อใหญ่เราก็มาเอาเราเลาะมาประจำ
เนี่ยเอาเป็นป่วยแล้วมันก็มันอันนี้กินแม่งเนี่ย เอากินแม่งออก
มันเป็นพวกสามซอยซอยยายจ้อยจับมาไหนนะจ้าเฟซบุ๊กจ้า
<laughs> โอ้ยมันสิล่ม
มันสิล่มสิจ้า อันนี้สองหน่วยยายเบ้า
มันบ่ลมดอก เจ้าขึ้นมาเหยียบทั้งเส้นเลยจอยเนี่ยเจ้าใครบอด
เตี้ย
อันเออเจ้าขึ้นมาเหยียบแล้วข่อยเหยียบข่อยจับให้อยู่ข่อย
มันเหยียบได้อยู่มันเอา
คันมันนี่ลมมันก็ยกทับข่อยนี่ละ
คอยขวาอยู่ อึ๊บไปแล้ว
โอ้ย
ถือคน
แม่ฟ้องใส่ตะกล้องแล้วปะเนี่ย อันนี้เดี๋ยว
เออนั่นก็เอารถนั่น เจ้าคือบ่ขึ้นมาเหยียบสูงๆมันค่อยปานนั้นน่ะ
ถึงจะมันถึง
มันกันแอนเนาะมันกันแอนเนาะ ไปแล้วไปแล้ว
ไปละไปละไปแล้วได้อีกแล้วตะกล้องเลย
คนนี่ละ
วันไป
เจ้าเบิ่งเอามันเป็น เอาไงสั่งเอาไงสั่งก่อน แม่น
ตะกล้องขายบักมี่
เอาถ้าเราไปซื้อพุ่นกะคุณลูกสาวก็สั่งสั่งสั่งแม่สั่ง ขายกันอยู่พุ่น
ตะกล้อง สั่งยายว่าโอตะกล้องยายว่าโอยายว่ามาซื้อบักมี่ แม่ค้าตัวนี้แม่ค้าคนเก่งเนี่ยเอา
เอามาลงมาใส่มาให้มา อยู่บ่ เอาอยู่เลยเดี๋ยว อันนี้เก่าโล
เก้า
อ่อนอยู่น้อย
อ่อนกับผู้เป็นยังดอก
เป็น18เก้ามัน19เนาะ
จ้า19
20เป็น18 19 นี่
19 แล้วก็20
20กับอีก8โลเดียว
28ลากบังมี่ไปซ้อมคนจ้าเพิ่นเอาไปแล้วเที่ยวหนึงจ้า ได้40โลจ้าโลละ5 บาทจ้า
ฮะ ก็ถือแผล
โลละ5 บาทก็ซ้ำนี่ละมันหนาซ้ำนี่ก็หนาได้ดีแล้ว
เอาบ่
โลละ5 บาท40โลก็200ได้ซ้ำนี่ละได้ไปทู่หกเข่งพอดีจ้าเข่งละ20 บาทพุทธรักษายายจ้อยปลูกไว้บูชาไหว้พระไหว้ศาลไหว้ไปทำบุญจ้าไม่ต้องซื้อดอกไม้ ฝนก็ตก โอ้แต่มันโยกแม่ขึ้นเรื่อยๆมาจ้ามา โอ้น้ำท่วมบ้าน
มันคือแห้งไปล่ะ
ว้าวรักษากัน
มันคือแห้งแท้
แห้งคักโอ้ ลุยลุยลุย
ปัด ฮอดเข้าแล้ว
ใส่ได้บ่มันพูดเลย อันนี้คือถนนข้างบ้านยายจ้อยจ้า อันนี้หัวจะพักขาจ้า พักขาตลอดได้จ้านี่ ลวกกินได้ผักชะอมผักชะอม มาเอาไปทอดใส่ไข่ได้จ้าเด้อแฟนเฟซบุ๊กจ้า แต่ว่าผักขาป้าผักขายายจ้อยบ่ได้เก็บนี่นะ
แฟน YouTube
ว่าน้ำกระท่วม ขาไหลๆเอานี่สิเอานั่นนี่
เดี๋ยวเบิ่งแล้วนี่
เตี้ยผักขาสะออนสะออนผักขายายจ้อยมาเก็บไปทอดใส่ไข่นะจ้า เดี๋ยวเบิ่งแล้วได้จ้าตะกล้อง มันท่วมต้นหมังพูนทั้งพูนทั้งนี่มันบ่ท่วมมันอันพอมันอัน ร่องน้ำมันอัน
เบิ่งมีแต่ขยะลอยมา
ยาโอ้ยเต็ม มันท่วมต้นหมังพูนทั้งพูนทั้งนี่มันบ่ท่วมมันอันพอมันอัน ร่องน้ำมันอัน
เบิ่งมีแต่ขยะลอยมา
ยาโอ้ยเต็ม ที่บ้านเต็ม
บ่ซื้อตลาด
เอ้า
อยู่นี่ไม่แต่เดี๋ยวให้ทะเล เอาเม็ดกล้วยน้ำว้าบ่มสุกเต็มอยู่ อันสวมใส่บนข้าวสากอ๋อ
<laughs> นางมันใส่ลูกเลย
ไปไป ตะกล้อง เอามีด เดี๋ยวมีดจะรดน้ำไปให้แม่ไปถางหญ้าไป มีดเกี่ยวจะรดน้ำรดน้ำไหม
มานี่มานี่มานี่
เอ๊ะน้ำตกปะเนี่ย เขาถ่วงฮอดบ้านหัวไฟก็ ป้า
ตาตา อ้า อิหยังอะ
จักปีแล้วนี่ Miu โอ้ คักแท้วะ
<laughs>
น้ำตกบ่เคยเห็น10 ปีติ10จักปีแล้ว9 ปีไอ้รอบนี้10 ปีจ้า รอบ10 ปีจ้า หัวก็เห็นนี่แหละจ้ารอบ10 ปีอ่ะ
โอ้
แรงจนได้อึดน้ำใส่บ่มีน้ำสิใส่บ่มีน้ำสิกิน10 รอบปี10 ปี10 รอบ
เอออุ๊ยมันโป่งอย่าเฮ็ดจั่งซั้น
10 ปีจ้า10 ปีหัวก็พอนตอนนั้น น้ำยังบ่มีสิกินสิใส่มืดมาอีกแล้วนะ มันมาอีกแล้วนะ ว่ามันมาอีกแล้ว เออมันมาอีกแล้วกูล่ะ ภูเขาอะไรวะ เอามีดตะขอใหญ่ๆเจียวๆใหญ่ๆอยู่รดน้ำแล้วก็บอกตัวไปถ่ายก็หนีไปมันนั่นเขาไว้สิโกยหญ้าออกไปสิโกยน้ำออกเอามาถางหญ้ามัน
โอ้ บุกน้ำอยู่เว้ย
ไปแล้วไปแล้วเอาไปที่ น้ำมันมาแห้ง
เอ้า ต้นกล้วยล้มเหรอ
ไว้ล้มจะน้ำมันแห้ง เอาตั้ง น้ำแห้งครับนี่แห้ง ไม่แห้งก็เอา นี่จะไม่รู้ ไม่กว่าบ่ Miu น้ำท่วมบ้านกล้วยหญ้าออกกล้วยขยะออกเจ้า มันไหลสะดวก กล้วยเขาก็ไปหมดแล้ว
อันนี้หลังบ้าน
กล้วยไปหมดแล้ว กล้วยไม่ใช่จ้อยไปหมดแล้ว เดี๋ยวยายใจสิมาใหม่เด้อจ้ามาเด้ออย่าลืมมาเที่ยวน้ำท่วมเด้อจ้ามาเที่ยวเก็บบักแป้งเก็บบักทั่วเด้อจ้า อากาศดีดีฝนลิ้นทั้งน้ำท่วม จ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ